วจคนอื่นที่เป็นอาวิชัย
อืม
แล้วอาวิชัย ผู้การแต้มก็โดนถล่มมาตั้งหลายเดือน
เออใช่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 
เราก็ไม่ได้เอ่ยนามสกุลเลยนะ
ใช่เออ
ท็อปนิวแก้ให้
ค่ะ
อาวิชัยกลับมาออกสื่อได้แล้ว
ออกได้แล้วใช่ไหมอาจารย์ <laughs>
ใช่ไหม ไม่ใช่สิผู้การแต้มผมมาเผลอเรื่อยเลย
เออเออโอ้ยสับสน ทีนี้วิชัยไหนอะอาจารย์
วิชัยไหนเนาะ
วิชัยไหน
เราก็เลยไปตามครับท่านนี้เลยครับ Facebook มีเพื่อนแค่45 คน
โอ้โห
ชื่อ พันตำรวจเอกวิชัยณรงค์ครับนี่ Facebook เอ้าก็คนวิชัยมีทั้งประเทศอาจารย์ปานเทพไปหยิบทำไมคนคนเดียวที่เป็นตำรวจคนคนนี้ที่มีเพื่อนแค่45 คน
ค่ะ
เขามีเพื่อนเนาะ
อืม
ชื่อน้อย มโนมัยรัตน์
เออนามสกุลคุ้นอยู่นะ
นามสกุลคุ้นไหมครับ
ค่ะ
จากนั้นเนี่ยเราก็ไปสืบพบว่าน้อยมโนมัยรัตน์ก็เป็นเพื่อนกับ วิชัยณรงค์
อืม
และน้อยมโนมัยรัตน์ก็เป็นเพื่อนใน Facebook กับวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์
โอ้อันนี้ใช่แล้วค่ะอาจารย์
ใช่ไหมอันนี้คุณแซนนี่
ชื่ออันนี้มาทั้งชื่อทั้งนามสกุลเลยนะอาจารย์
วิชัยณรงค์ผู้ติดตาม717 คน
เขามีสอง account
อ๋อแล้วเขา
เขาก็เป็นเพื่อน
รู้ เพื่อนคนชื่อเม้งมโนมัยรัตน์ผมก็ไม่อยากสืบไปแล้วว่าเป็นอะไรกันกับตระกูลมโนมัยรัตน์แต่เขารู้จักกันอีกโอ้รู้จักกันสนิทนะครับ
เอออันนี้เอานี่ไงนี่ไง
ภาพตัด
นี่ไง คุณเม้ง
แม้เอ้า
คุณเม้งเนี่ย
คุณเม้งก็เป็นเพิ่มเป็นเพื่อนกับคุณ
add friend อยู่กับคุณวิสาพัฒน์เออ
วิสาพัฒน์ กับมโนมัยรัตน์ด้วย
อ๋อ
อ๋อ ภาพถัดไปครับ อ๋อโอ้มีรถหรูเยอะนะ
อ๋อนี่เด ชอบรถหรูเหมือนกัน
โอ้มีรสนิยม รถหรูเหมือนกันนะ ไม่เป็นอะไรกับคำว่าวิชัยแสนราชก็ไม่ทราบได้ภาพถัดไปครับ
ค่ะ
แล้วก็ดูเหมือนกับเกี่ยวข้องกับ
น่าจะมีอู่รถ
กู่รถ GP Garage Thailand Rama 4
ค่ะ อันที่พูดมาทั้งหมดคือเราไม่ได้บอกว่าเขาเป็นอะไรนะใช่ไหมอาจารย์
แต่บังเอิญมีคนเขาสงสัยว่าทำไมโทรคุยกันบ่อยจัง
อ๋อเหรอ
หลังจากเกิดเหตุการณ์ทั้งหลายเนี่ย
รู้อีกแล้วว่าเขาโทรคุยกันบ่อย
อันนี้ผมตั้งจิตไปแล้วก็มีความรู้สึกว่าอาจจะเป็นอย่างนั้น
ๆฮะอ๋อ
เป็นการเดานะครับ
มีการโทรคุยกันบ่อย
ใช่หรือเปล่าครับแล้วอาแต้มเราล่ะไม่ใช่อาแต้มผู้การแต้มเราล่ะ
ๆคนเราวิชัยไม่ใช่วิชัยนี้
อันนั้นไม่เกี่ยวนะครับ
ไม่เกี่ยวฮะ
ครับ
เออ
เพราะฉะนั้นแล้วก็
หรือว่ามีวิชัยมากกว่าหนึ่งอาจารย์
ห
ถามคนที่เขาไลน์มาหาอาจารย์หรือยัง
รือว่าเขาถูกโฉลกกับคนชื่อวิชัย
เออก็เป็นไปได้
ใครก็ตามที่เป็นตำรวจอาวิชัยอาตำรวจวิชัยเป็นมิตรกับคุณแซนเสมอ
ทั้งหมดอะไรอย่างงี้นะ
หรือเปล่า เราก็ไม่ทราบได้นะครับแต่ว่า เราก็ต้องการให้ชัดว่า อย่างน้อยท็อปนิวส์เขาก็บอกว่าไม่ใช่ผู้การแต้มที่จริงผมก็ไม่รู้หรอกผมจะไปรู้ได้ยังไงใช่ไหม
ค่ะใช่ใช่ใช่
เขาให้นำให้ชื่อมาแค่นั้นตำรวจอาวิชัย
แล้วตอนนั้นมีคนที่ โดดเด่นเรื่องนี้คนเดียว